สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาฝึกอ่านภาษาไทยกับคุณครูสุกัญญาอีกแล้วนะคะ ใครพร้อมแล้วหยิบสมุดส่งเสริมการอ่านภาษาไทยเล่มสีฟ้าขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านต่อจากครั้งที่แล้วค่ะ เด็กๆยังจำได้หรือเปล่าเอ่ย ครั้งที่แล้วเราอ่านกอไก่ถึงทอธงใช่แล้วค่ะ ครั้งนี้คุณครูจะมาต่อที่นอหนูถึงหอนกฮูกกันนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า2ค่ะ เวลาอ่านอย่าลืมใช้นิ้วชี้ตามด้วยนะ ใครพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นอ หนู นอ หนู บอใบไม้ บอใบไม้ ปอ ปลา ปอ ปลา ผอ ผึ้ง ผอ ผึ้ง ฝอ ฝา ฝอ ฝา พอ พาน พอ พาน ฟอ ฟัน ฟอ ฟัน พอสำเภา พอสำเภา มอ ม้า มอ ม้า ยอ ยักษ์ ยอ ยักษ์ รอ เรือ รอ เรือ ลอ ลิง ลอ ลิง วอ แหวน วอ แหวน สอศาลา สอศาลา สอ ลือสี สอ ลือสี สอ เสือ สอ เสือ หอ หีบ หอ หีบ ลอจุลา ลอจุลา อ อ่าง อ อ่าง ฮอ นกฮูก ฮอ นกฮูก จบกันไปแล้วนะคะ กับการทบทวนการอ่านพยัญชนะของคุณครู แต่คุณครูมีฐานเสียงของตัวพยัญชนะ1ตัวค่ะมาฝากเด็กๆ ตัวแรกที่เราอ่านในวันนี้นั่นเอง มันคือ นอหนู ใช่แล้วค่ะ เอ๊ะ มีอะไรนะที่มีนอนำหน้า เรามาดูกันค่ะ นอ หนู นอ หนู นอ นก นอ นก นอ น้ำ นอ น้ำ นอ นิ้วมือ นอ นิ้วมือ เมื่อทบทวนเรื่องฐานเสียงกันแล้ว คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดเสริมทักษะการอ่านเขียนภาษาไทยเล่มสีชมพูขึ้นมาเลยค่ะ เปิดไปที่หน้า 16 นะคะ เด็กๆจะเจอกับฐานเสียงนอ คำสั่งก็คือให้เด็กๆวงกลม ตัวที่ออกเสียงนอนำหน้านั่นเอง และให้ระบายสีให้สวยงาม หลังจากนั้นเขียนตามรอยประตัวนอค่ะ วิธีการเขียน จุด โค้งลง ม้วนเป็นวงกลม ลากลงมาด้านล่างเป็นเส้นตรง โค้งถอยหลัง ม้วนลง แล้วลากขึ้นเป็นเส้นตรงค่ะ เด็กๆก็จะได้ตัวนอแล้วค่ะ และอย่าลืมส่งผลงานเด็กๆมาให้คุณครูดูที่ใต้โพสต์ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ